กระทรวงเวทมนต์ไม่ใช่มุกแต่มีจริงๆ ประเทศไทยเคยมีกระทรวงเวทมนต์โดยจะมีคนที่ชำนาญศาสตร์เหนือธรรมชาติ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาเป็นตุลาการ หากใครทำผิดกฎหมายโดยใช้คุณไสยกระทรวงนี้ก็จะจัดการพิพากษาจากผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น โดยคดีที่มักพบเจอในสมัยก่อนอย่างเช่น การใช้เสน่ห์ยาแฝด ยาสั่งตาย การรีดลูก โดยนำเด็กมาเป็นของขลังอีกที อย่างเช่น กุมารทอง หรือแม้กระทั่งคดีสุดน่ากลัวอย่าง การซวบผู้อื่น แล้วนำวิญญาณผู้นั้นมาเป็นบริวาร กระทรวงเวทมนต์ความจริงแล้วใช้ชื่อว่ากระทรวงแพทยาคม มีมานานตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 5 ก็ได้สั่งยุบกระทรวงนี้ไปในวันที่ 25 มีนาคม 2434 เพราะมีความเห็นว่าถ้าประเทศต้องการความพัฒนาที่ทัดเทียมกับประเทศอื่น ต้องยอมยุบกระทรวงที่ล้าหลังนี้ซะ และนั่นก็คือเรื่องราวโดยสรุปคร่าวๆของกระทรวงแพทยศาสตร์ หรือกระทรวงเวทมนต์ของไทย